ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
ลัคนาราศีอะไร ถัดจากลัคนาราศีสิงห์ก็มาถึงชาวลัคนาราศีเมษนะครับอ่ามาแล้วนะเมษนะ อ่าอ้าวมาแล้วนี่มีแต่คนถามถึง เอ่อศิษย์หลวงปู่เข็มวัดโพธิ์ดอนบอกว่าอาจารย์กลับมาก่อนครับไปฉี่เออ มาแล้วเนี่ย แหม คุณแฮปปี้เพนนี่อาจารย์หมิงพูดไปแล้วมีกรกฎอ๋อเขาบอกให้ว่า พูดแล้วอะไรบ้างเสียงประตูห้องน้ำเงียบเลยวันนี้คงจะซ่อมเรียบร้อยแล้วไม่ได้ซ่อมละค่ะแต่พยายามเปิดให้มันเบาเพราะรู้ว่ามันมีคนคอยแซวอยู่ ไอ้นี่เออ <laughs> นะอ่าลัคนาราศีเมษนะครับ กับชะตาชีวิตในเดือนกรกฎาคมชาวเมษจะเป็นอย่างไร ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนและดาวอังคารของตัวท่านเองนั้นก็โคจรไปอยู่ในตำแหน่ง นะครับตีโกณร่วมธาตุไฟไปอยู่ในเรือนของเอ่อราศีสิงห์ซึ่งซึ่งเรือนราศีสิงห์นั้นมันเป็นเรือนธาตุไฟเหมือนกับชาวเมษ นะมันก็เลยเป็นตีโกณร่วมธาตุไฟไปอยู่กับดาวศุกร์ซึ่งเป็นคู่มิตร ชาวลัคนาราศีเมษนั้นนะครับยังมีดาวอาทิตย์กับดาวพุธนะครับไปอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งหมายถึงยวดยานพาหนะ บ้านช่องเอ่อยวดยานพาหนะญาติพี่น้องต่างๆส่วนดาวพฤหัสนั้นยังคงโยกหน้านะครับ นะครับยังคงโยกหน้าเอ่อดาวพฤหัสยังคงโยกหลังชาวลัคนาราศีเมษอยู่นะครับอืม นะ คุณอะไรเนี่ยคราวหน้าฉากหลังขอสีสดใสนะอาจารย์มีสีนี้แหละไม่ต้องมาขอสีนู้นสีนี้ละอืม เออไอ้ห่าไลฟ์สดกันเหนื่อยแต่หาแล้วก็เอาฉากสีนู้นสีนี้อีก <laughs> เออนะครับผมก็แซวเล่นของผมนี้แหละนะ ชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนหน้านะชาวเมษในเดือนหน้านั้นในเดือนกรกฎาคมนั้น เป็นเดือนที่ต้องระมัดระวัง ความขัดแย้งปากเสียงในช่วง ต้นต้นเดือนนะครับ ระวังปากเสียงความขัดแย้งในช่วงต้นต้นเดือน นะเปิดมาวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเนี่ยสงบปากสงบคำนิดหนึ่ง ดูเหมือนกับคุณจะถูกเพ่งเล็งจากคนที่เป็นเจ้านาย ถูกเพ่งเล็งนะครับถูกเพ่งเล็งจากผู้ร่วมงาน เหมือนกับมันมีคนคอย เป็นตาสับปะรดมองเราอยู่ว่าเราทำอะไร นะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีเรื่องขัดแย้งขัดใจกันสูง ในช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบจริงๆมันครึ่งเดือนแรกเลยแหละไม่ใช่วันที่สิบหรอก ฉะนั้นหนึ่งถึงสิบห้า ต้องระวังนะครับความขัดแย้ง เออความขัดแย้งจากเรื่องของงาน นะความขัดแย้งจากเรื่องของงานหรือถูกจับผิดจากเจ้านายหรือผู้ร่วมงานหรือผู้ร่วมงานเราเนี่ยแหละมันไปพูดในทางเสียหาย ทำให้เราจะต้อง จะต้องอะไร จะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งแต่บางทีเรื่องคนปากหมาเนี่ยเราก็ระวังยากนะบางทีมันจะเอาเราไปพูดเราจะไปห้ามได้ยังไงล่ะถูกไหม เออเพียงแต่เราอย่าไปทำอะไรที่ทำให้เป็นประเด็นในเรื่องของ ความขัดแย้งก็แล้วกันนะคะ อย่างไรก็ดีดวงการงานจะพลิกกลับเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ในในช่วงครึ่งเดือนหลังอะไรเนี่ยราศีพิจิกไม่มีครับอ๋อนี่เขาบอกเมื่อไหร่จะถึงราศีพิจิก โอ้ถ้ามีราศีพิจิกก็ต้องมีราศีพิษณุโลกราศีสุโขทัยสิหรือไม่ก็ราศีลพบุรีเขาเรียกพิจิกเขาไม่ได้เรียกพิจิตร ห่วย เอ้ย นะนี่ก็ไปแซวเขาอีกคุณสมชายบอกราศีพิจิตรไม่มีครับ อืมนะอ่ะต่อไปถึงไหนแล้วเนี่ยเราผมก็ไปแซวเขาด้วยเออนะโอเคฉะนั้นชาวลัคนาราศีเมษเนี่ย นะ ขอให้ระมัดระวังปัญหาขัดแย้งจากผู้ร่วมงานหรือการถูกจับผิดแบบเป็นบ้าเป็นหลังเลยนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าดวงคุณยังแข็งอยู่เพราะว่าดาวเสาร์ลอยกลางฟ้าได้เกษตราธิบดีลอยอยู่ในเรือนการงานด้วย ทำให้งานคุณนั้นคือศัตรูก็จะแพ้ภัยไปเองอ่ะ เออนะศัตรูก็จะแพ้ภัยไปเองอ้าวพอบอกราศีพิจิตรอันนี้มาราศีจันทบุรีราศีกันจันทบุรีอืมเอาเข้าไป เออนะครับส่วนในเรื่องของการเงินนะการเงินของชาวลัคนาราศีเมษนั้น ครึ่งเดือนแรกเนี่ยห่วยแตก รายจ่ายเยอะ รายจ่ายเยอะ เดี๋ยวซ่อมรถเดี๋ยวไอ้นู่นเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวหาเดี๋ยวเหว นะอ่าอันนี้แหละคือลัคนาราศีเมษนะ แต่ความรักในช่วงเออแต่ว่าดวงการเงินในช่วงครึ่งเดือนหลังขยับดีขึ้น ขยับดีขึ้นนะครับ ส่วนเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองเดินไปสัมพันธ์กับดาวตัวเองแล้วก็ไปอยู่ในเรือนปุตตะ มีโอกาสที่จะมีรักแบบลับๆเกิดขึ้น นะชาวเมษนะมีโอกาสถูกใจกันแบบไม่เปิดเผยไม่รู้ว่าจะถึงขนาดจะไปกินกันในน้ำหรือเปล่า <laughs> ลากไปกินในน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่า แต่ว่า เอาเป็นว่าคุณจะมีเรื่องรักๆใคร่ๆเกิดขึ้นก็แล้วกัน เป็นไปได้สูงมากแล้วก็อยู่กับดาวเกตด้วย นะถ้าจะพูดว่าแอบแซบเนี่ย มันก็คงไม่ใช่แม่งจะมีแต่ส้มตำน้ำตกอย่างเดียวหรอก <laughs> ไอ้บ้า มันก็ต้องมีชาวเมษอยู่ด้วยเพราะว่าดาวเจ้าตัวมันไปสัมพันธ์อยู่กับดาว เจ้าเรือนคู่ครองแล้วก็สัมพันธ์อยู่กับดาวเกตในเรือนปุตตะนะนะครับอ้าว น้องนาวาเขาบอกฮาคอมเมนต์เพื่อนๆค่ะแล้วก็หัวเราะอีอี แล้วหนูไปหาเขาเรื่องอะไรเล่าเออ แหมเขาก็ เดี๋ยวก็หาผมเดี๋ยวก็หาเขาเขาเพื่อนๆ เออน้องนาวานี่ก็นะ โอเค นะอ้าวถึงไหนแล้ววะเนี่ยถึงถึงลัคนาราศีเมษ นะตามที่บอกไปเลยมีโอกาสสูงมาก ที่จะมีความรักแบบไม่เปิดเผย นะย้ำอีกครั้งดาวเจ้าตัวไปอยู่กับดาวเจ้าเรือนคู่ในเรือนปุตตะเรือนรักๆใคร่ๆเรือนเกี่ยวกับเรื่องเซ็กอะไรเงี้ย แล้วก็ไปอยู่กับดาวเกตด้วยอืมนะ นะครับ ต่อไปเอาไปกันใหญ่แล้วเมื่อกี้มีไอ้ราศีพิจิตรเมื่อกี้มีราศีกันจันทบุรีอ้าวคนนี้มาลัคนาราศีสิงห์บุรีอาจารย์ไม่เคยพูดเลยเอาแม่งมีลัคนาราศีสิงห์บุรีด้วยทีนี้กูเอ้ยตายแล้วเป็นลมแล้ว นะฮะไปกันใหญ่แล้วอ้าว ต่อไปจากลัคอะไรเนี่ยเมษแซบอยู่แล้วค่ะอาจารย์อ๋อเนี่ยคุณควีนบิสเนสการ์ดเขาบอก เมษแซบอยู่แล้วค่ะอาจารย์นี่แสดงว่าใส่พริกหลายเม็ดเนี่ยใช่ไหมอ่ะ ส้มตำ เออ อืม อืม เอาคุณมีนา มีนามานี ไอ้นี่มันเพลงของไอ้นี่นี่หว่า มีนามานี ไอ้เพลงของโมเดิร์นด็อกอะ มีนามานี อะไรวะ เออ ใช่ไหมเนี่ย ชื่อเหมือนเพลงของโมเดิร์นด็อกเลย นะฮะ อ่ะ ต่อไป ลัคนาราศีอะไร
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล